จารย์เอ็กซ์เชิญเลยครับ
โอเค มาแล้ว
ดีครับมามาแล้ว
ให้ผมเปิดเหรอ
อืม ให้จารย์เอ็กซ์เปิด
เช็ค
โอ้โหอาจารย์เปิดเลย
เช็คภาพ
ผมไม่ถนัดเปิด
โอเค ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของเราวันนี้นะครับ ก็สิ้นสุดเดือนกุมภากันแล้วนะครับ เดือนกุมภาเนี่ยก็ถือว่าสำหรับคนอื่นนะ ถือว่าเป็นเดือนแห่งความรักนะฮะ แต่สำหรับเรานะครับ PMV เราถือว่าเป็นเดือนแห่ง Fortuner นี
อ่า
่
อ่า
อ้าว เพราะว่า
เข้าเรื่องกันเลย
เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ เขาเรียกอะไร ไม่ได้ ไม่ได้แสดงออกความรักนะครับ ด้วยอะไรพิเศษเช่นดอกไม้ แต่เราแสดงออกในเรื่องของความรักกับคนที่ใช้
ด้วยด้วยส่วนลด
Fortuner ทุกคนด้วยส่วนลด
เราให้ความเป็นห่วง
ลดแล้วลดอีก
ผู้ผู้ใช้รถ
อา ลดกันกระหน่ำใน สาม ไลฟ์ที่ผ่านมานะ ถ้าเกิดใครนะครับได้ เอ่อ ติดตามกันมานะ หรือว่าเพิ่งเห็นในไลฟ์นี้นะครับ ย้อนกลับไปดูได้เลย ไลฟ์ของเราในเดือนกุมภานะครับ จะเป็นไลฟ์ที่พิเศษสำหรับคนที่ เอ่อ ใช้ Fortuner นะครับ ซึ่ง เอ่อ เราเนี่ยมีประกันให้ สาม แบบนะครับ ซึ่งประกัน สาม แบบนี้จะเป็นประกันที่มีความแตกต่างกัน ทั้งในเรื่องของไลฟ์สไตล์นะครับ ว่าเรามีไลฟ์สไตล์การใช้งานเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ คุณใช้ Fortuner เหมือนกันก็จริงนะ แต่แน่นอนนะครับคุณอาจจะแบบมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน
อืมใช่
มีความชอบที่แตกต่างกัน บางคนชอบซ่อมห้าง บางคนชอบซ่อมอู่ ก็จะมีอะไรที่แบบแตกต่างกันแน่นอนนะครับ สิ่งที่แตกต่างกัน แล้วก็เราทำมาให้พิเศษ ก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อ เบี้ยด้วยนะครับ ที่จัดเบี้ยมานะ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ เป็นตัวที่พิเศษมากนะครับ แต่ว่าทั้ง สาม ตัวจะแตกต่างกันยังไง จะเหมาะสมกับใครนะครับ ถ้าเกิดจะไม่ย้อนกลับไปดูไลฟ์ที่ผมได้บอกมาทั้ง สาม ไลฟ์ เราสามารถฟังพี่ครุฑแบบเร็วๆ
อ่ะ
แล้วก็ตัดสินใจซื้อภายในไลฟ์นี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้พี่ครุฑเนี่ย
ครับ
เอ่อ สรุปให้ฟังนิดนึงนะครับ ว่าตัวที่เราได้มีทั้งหมดในตลอดเดือนกุมภาพันธ์นั้น สำหรับคนที่ใช้ Fortuner อยู่มีอะไรบ้างนะครับ
โอเคก็เดือนที่แล้วที่เราพูดถึง Fortuner นะก็เอ่อจริงๆเกี่ยวกับรถ Fortuner อาจจะไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะว่าเป็นรถยอดนิยมสำหรับเรียกว่าคน outdoor สำหรับคนที่พร้อมลุยนะครับก็เป็นเอ่อรถ Toyota ที่ขายดิบขายดีนะครับก็เลยหยิบเอ่อ Fortuner ขึ้นมาทำโปรโมชั่นสำหรับเดือนกุมภานะครับเอ่ออันแรกที่เราพูดถึงในในไลฟ์แรกของต้นเดือนก็จะเป็นเอ่อ Fortuner ของประกันคุ้มภัยนะครับคราวนี้ถามว่าทำไมถึงหยิบภัยมามาเล่าให้ฟังคุ้มภัยเนี่ยก็เข้าค่าย
ครับ
นะรวบรวมเอ่อควบรวมกับโตเกียวจีนก็จะได้เรียกว่าข้อดีจากสองโลกเลยจากเอ่อคุ้มภัยเนี่ยก็เป็นบริษัทเมืองของไทยแล้วก็โตเกียวมารีนแน่นอนมาจากญี่ปุ่นนะครับก็ในของเทคโนโลยี ระบบอะไรต่างๆนะครับ การ มีศูนย์และสาขานะครับครอบคลุมเรียกว่าทั่วประเทศ ครับอู่ในโครงการอะไรต่างๆครอบคลุมแล้วก็โดยเฉพาะ เบี้ยที่เรามาคือ ไทย
เสียงเสียงขาด
สำหรับ
เสียงพี่ครุฑขาดหายอยู่นิดหนึ่งนะครับ จะไม่ค่อยชัด
ได้ยินไหมครับ ได้ยินแล้วนะ ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินครับโอเค
โอเค ก็เอ่อ โทษทีวันนี้ไมค์เสียนี่ต้องใช้ไมค์หูฟังบางทีออกห่างจากคอมพิวเตอร์แล้วมันอาจจะ
<chuckles>
บลูทูธมันหลุดโอเคก็คุ้มภัยนะครับวันที่เราเลือกมาจะเป็นตัว เรียกว่าซ่อมซ่อมห้างก็สำหรับ
อืม
เจ้าของ Fortuner ผู้ที่ รักรถดูแลรถแล้วก็ห่วงใยใส่ใจในเรื่องการดูแลรักษานะครับถ้า
อืม
ประกันซ่อมห้างก็อย่างที่ทราบ สามารถเข้าซ่อมที่ศูนย์บริการของ Toyota ได้หมดนะครับก็ แน่นอนว่าในเรื่องของอะไหล่ก็มั่นใจในเรื่องของอะไหล่แล้วก็ในเรื่องมาตรฐานการซ่อมนะครับก็ คุ้มภัยเราให้ส่วนลดนะครับวันนั้นก็คือบวกห้านะครับก็ เริ่มต้นเอาคร่าวๆแล้วกันก็ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับสตาร์ทหมื่นหมื่นแปดพันสามร้อยนะครับ
หมื่นแปดพันสามร้อย
จะเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยลบสิบ
อันนี้ซ่อมห้างนะชั้นหนึ่ง
ลบ สิบ ก็เหลือประมาณหมื่นห้าพันกว่าๆนะครับ ก่อนละกัน ก็ประมาณนั้นก็จากหมื่นแปดก็เหลือหมื่นห้า โดยประมาณนะครับก็อยากจะให้ลอง
ให้ไปเทียบอีกตัวหนึ่ง
อ่า
ก็ถูกเหมือนกันนะ
ใช่ ก็ถือว่าถ้าซ่อมห้างเนี่ยก็คือเลือกคุ้มภัยมา มาให้
อืม
ลูกค้า ลองลองดูนะครับส่วน
ครับ
วีคสองเราก็พูดถึงอยุธยาอาริอันนะครับ ที่ควบรวมเหมือนกัน ปีสองปีที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงฮอตฮิตของการควบรวมบริษัทของบริษัทประกัน นะครับ
อือฮึ
อืม
อาริอันก็เป็น
ครับ
ตัวกลุ่มอาริอันจากเยอรมันแล้วก็ อยุธยาก็จะเป็นของแบงก์กรุงศรีนะครับสอง สองบริษัทควบรวมกันเป็นอยุธยาอาริอัน นะครับก็
อืม ครับ
ก็ จะ เรียกว่านำทางเทคโนโลยี นะครับก็ใช้เทคโนโลยีฝั่งเยอรมัน เขาเน้นในเรื่องของตัวสินไหมการแจ้งเคลมอะไรต่างๆใช้ระบบการ
อืม
จับ จี พี เอส นะครับก็ติดตามในเรื่องของพนักงานสินไหมรับรองว่า ของอาริอันเนี่ยเขาเขาตรวจสอบตลอดระยะเวลา ที่เดินทางเข้าไปหาลูกค้าเพราะฉะนั้นในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ในเรื่องของฝั่ง อู่ซ่อมนะครับก็จะมีเรียกว่าเครือข่ายของ อู่ซ่อมในในเครือ ค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็ได้เบี้ยของ อาริอันมานะครับ ก็สตาร์ท เอ่ออยู่ประมาณหมื่นหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ
อืม
ของอาริอันเนี่ยเราให้โปรโมชั่นสิบบวกสิบแล้วก็ แล้วก็มีตัวทะเบียนต่างจังหวัด นะครับวันก่อนหมื่นหกก็จะเหลือประมาณ ประมาณหมื่นหมื่นสามใช่ไหมเดี๋ยวนะ
หมื่นหกเหลือหมื่นสาม
เดี๋ยวนะหนึ่งหกห้าเก้าเก้า
ตัว Allianz นี่ซ่อมอู่ใช่ไหมครับพี่ครุฑ
ซ่อมหมูครับ จะเหลือประมาณหมื่นสามกว่าๆนะครับแล้วก็ถ้าใครมีโปรโมชั่นโปรโมชั่นตัวนี้ ติดกับอาริอันตลอดก็คือเรื่องทะเบียนต่างจังหวัดนะครับอย่างเช่นชุมพรระนอง กระบี่นะครับสามจังหวัดภาคใต้ ภาคอื่นๆก็มีนะครับก็อยากจะให้เช็คกันเข้ามานะครับก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท ก็
อืม
ว่าเป็น เอ่อเรียกว่า ค่อนข้างค่อนข้างได้โปรโมชั่นที่ที่ดีทีเดียวนะครับ
ครับ
ส่วนอาทิตย์ที่สามก็จะเป็น กรุงเทพประกันภัย กรุงเทพประกันภัยนะมีเบี้ยอยู่หรือเปล่า กรุงเทพประกันภัยเป็นที่เราหยิบมา ถือว่าเป็นตัว เอ่อ Fortuner ที่ พูดว่าไง สำหรับสำหรับที่เราเลือกมานะ
มาเล่นตลาด
ก็
Fortuner เฉพาะ
ใช่เอ่อเขาทำราคาของ Fortuner มา สตาร์ทปีแรกก็ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ยังไม่รวมส่วนลด ก็เอ่อถ้าถ้าเบี้ยซ่อมอู่เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลยเพราะว่ากรุงเทพประกันภัยก็เป็นเอ่อเรียกว่าบริษัทที่บริษัทประกันที่อยู่ในเมืองไทยมาเนิ่นนานเจ็ดสิบกว่าปีนะครับก็เอ่อ
ครับ
อยู่ในเครือของแบงก์กรุงเทพนะครับก็เรียกว่าความมั่นคงความเอ่อ ถ้าคิดจะทำประกันภัยกับบริษัทสักบริษัทหนึ่งก็กรุงเทพประกันภัยก็ถือว่าเป็นบริษัทที่
อืม
เรียกว่ามั่นคงไม่ไม่ล้มหายจากไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับ
ครับ
เอ่อก็มีเครือข่าย เรียกว่าทั่ว ประเทศเหมือนกันมีสาขาครอบคลุมเกือบทุกจังหวัดของประเทศนะครับสาขาที่เข้าใจว่าว่าเกือบจะครบเลยนะ
ครับ
แล้วก็ศูนย์ซ่อมเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าด้วยความ ที่บริษัท ประกอบกิจการมาเนิ่นนานก็มีบริษัทกลุ่มอู่ที่เป็นโครงการในเครือ เรียกว่า พร้อมที่จะบริการลูกค้าทุกคนนะครับในโปรโมชั่นของกรุงเทพก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับเจ็ดร้อยบาทนะครับต่อคัน
อ่าถ้าเฉลี่ยเมื่อกี้ที่พี่คุดยกตัวอย่างคันหมื่นห้านี่ลดเหลือประมาณเท่าไหร่นะหมื่นสามใช่ไหม
หนึ่งหมื่นใช่ พันเจ็ดร้อยลบสิบ เจ็ดร้อย ใช่หมื่นสามกว่ากว่า
อ่า
หมื่นสามก ว่า
ครบสามตัว
อ่ะอย่างรวดเร็ว สามตัว
โอเค
อ่ะ
อืม
โอ้ผมขอขออนุญาตสรุป
จะมี ไอ้ตัวนั้นเนี่ย คืออะไรอ่ะสรุปก่อน
อ่าขอขออนุญาตสรุปให้ฟังทั้งสาม สามตัวสำหรับโปรโมชั่นของเดือนกุมภานะครับต้องบอกให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้ตอนเนี้ย
ครับ
PMV ของเราเนี่ยทำโปรเจกต์ว่าในหนึ่งปีเนี่ย เราจะเรียกว่าหา product ที่ที่เฉพาะเจาะจงที่สุดมาพูดคุยกัน นะอย่างเดือนมกราคมเนี่ยเราคุยกันถึงประกันของรถ
อืม
Alphard ในเดือนกุมภาพันธ์เราคุยกันถึงประกันของรถ Fortuner แล้วเดี๋ยวก็มาดูกันว่าเดือนต่อๆไปเราจะเอาตัวไหนที่จะมานำเสนอเนาะก็
ครับ ครับ
ให้รอฟังกันโดยสามสัปดาห์แรกเราจะคุยถึงสามบริษัทเป็นสัปดาห์ละบริษัท ต่อมาสัปดาห์ที่สี่ซึ่งเป็นสัปดาห์ปิดท้ายเราก็จะมีการสรุปกันแบบนี้เพื่อให้เพื่อนๆได้มาเลือกกันในสัปดาห์สุดท้ายแต่
ครับ
อืม
ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าใครรอมาเลือกในสัปดาห์สุดท้ายสิทธิ์นั้นอาจจะหมดไปในสัปดาห์ที่เราออกมาพูดกันตั้งแต่วันแรกแล้วก็ได้
อืมใช่
นะครับนี้ในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์เป็นส่วนของ ของ Fortuner เนาะสัปดาห์แรกเราคุยกันถึงคุ้มภัยโตเกียวมารีนเป็นบริษัทที่เป็นการรวมกันระหว่างไทยกับญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นจุดเด่นเนี่ยจะเป็นเรื่องของ รายละเอียดแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่า
อืม
สาเหตุที่โตเกียวมารีนเขามาเลือกโคกับคุ้มภัยก็เป็นเพราะว่า
อือฮึ
บริษัทคุ้มภัยเนี่ยเป็นบริษัทที่เรียกว่ามี มีบริษัทกระจายอยู่ทั่วพื้นที่แบบ
มีศูนย์มีสาขาเยอะ
เลยใช่นะทีนี้ใน
นะ
อืม
ส่วนของโปรโมชั่นของเราก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยก็คือค่าเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ยจะลดเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะแบบซ่อมห้าง
อืม
ครับ
อ่า ตัวที่สอง
เน้น
อันอยุธยา ก็จะเป็นของธนาคารกรุงศรีใช่ไหมฮะ
เอ่อใช่กรุงศรี
อ่า ใช่ไหม อ่า โคกับบริษัทของเยอรมัน ซึ่งแน่นอนว่าพูดถึงเยอรมันก็จะเด่นด้านยานยนต์
ที่อืม
นะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ย โปรที่เราให้เนี่ยก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ บวกส่วนลดป้ายของแต่ละจังหวัดอีก
ครับ
ครับ
อ่าโดยเฉลี่ยก็คือว่าจากค่าเบี้ยแบบซ่อมอู่ที่ราคา หมื่นหกพัน จะลดเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน อ่า นี่คือตัวเลขประมาณนะ
นั่น
ต่อ
ครับ
ครับ
มาตัวที่สามของ
เช็คเข้ามา
ของกรุงเทพ กรุงเทพประกันภัย
ครับ
ของกรุงเทพประกันภัยเนี่ยก็อย่างที่ได้บอกว่าเป็นสายธนาคารกรุงเทพมากประสบการณ์ มีความมั่นคงสูง ตรงนี้ก็ให้เชื่อมั่นในเรื่องของความมั่นคงนะ แล้วก็เรื่องสถานะทางการเงิน ซึ่งแน่นอนว่าสถานะทางการเงินเนี่ยทุกบริษัทดีอยู่แล้วแหละ แต่ตรงนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ไว้ใจในส่วนของธนาคารพาณิชย์โดยตรงเนาะ
อืม
ตรงนี้ของกรุงเทพประกันภัยมีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับอีก เจ็ดร้อย บาท ซึ่งโดยเฉลี่ยเนี่ยซ่อมอู่จาก
ครับ
หมื่นห้าพัน เนี่ยลดเหลือประมาณ หมื่นสามพัน อ่า ก็คือส่วนลดเนี่ยไล่ๆสู้ๆกันมาเลยนะ
อืม
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมั่นใจในบริษัทไหน ชอบรูปแบบของบริษัทไหน แต่ไม่ว่าคุณจะชอบบริษัทประกันภัยไหน ขอให้คุณมั่นใจได้ว่าทุกๆตัวเลือกที่ PMV หรือพี่ครุฑเลือกมา มั่นใจได้เลยว่าคุณได้โปรโมชั่นถูกที่สุด
ครับ
และเลือกบริษัทประกันที่ดีที่สุดมาดูแลคุณแล้ว
ครับ
อืม
อ่า
โอเคขอ
สวยมาก
ขออนุญาตเสริมอาจารย์เอ็กซ์นิดเดียวนะครับ เพราะว่าที่อาจารย์เอ็กซ์พูดมาทั้งหมดเนี่ยแทบจะครบถ้วนแล้ว
ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าผมขออนุญาตแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วง ช่วงนี้ใครๆก็รู้ว่าโควิดเนี่ยในประเทศไทยถือว่าค่อนข้างแรงมากนะครับ คนที่
อืม ใช่
มีประกันนะฮะ เอ่อ ที่แตกต่างกันน่ะ ผมได้เห็นนะตัวอย่างของคนคนหนึ่งที่เขาซื้อประกันน่ะโดยที่ไม่ได้ผ่านตัวแทนนะครับ
ครับ
ในรูปแบบที่ไม่ ไม่ได้ คือใช้คำว่าไง ใช้คำว่าไม่ได้มีตัวแทนดูแลโดยตรงแล้วกัน
ครับ
นะฮะ
อา
การที่จะแบบจะเคลม จะหาห้อง จะแบบ เอ่อ ให้คำแนะนำเนี่ย อันนี้คือเขาทำไม่ถูกเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงดีนะครับ แล้วก็มีปัญหาติดขัดมากนะครับ แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับอีกคนหนึ่งเนี่ยที่รู้จักนะครับ เขาซื้อผ่านตัวแทน มีตัวแทนดูแล ตัวแทนช่วยหาห้องให้ แนะนำโรงพยาบาลให้ ช่วยโทรติดต่อประสานงานให้เนี่ย อันเนี้ยผมมองว่าเป็นอะไรที่แบบ ถือว่าสุดมากนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยเวลาเราทำอะไรด้วยตัวคนเดียวนะ เรายังรู้สึกว่ามันค่อนข้างสับสนวุ่นวายนะครับ แต่ลองนึกดูว่าถ้าในเรื่องของการประกันเนี่ย คุณมีเสมือนเลขา เสมือนคนที่ช่วย
อืม
เสมือนคนที่เข้ามาคอยดูแลเป็นห่วงเป็นใยเรา อันนี้ถือว่าเป็นเหมือนขุมทรัพย์อย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่จะทำให้แบบ
ใช่
ชีวิตเราเนี่ยง่ายมากขึ้นมากๆกับเรื่อง เอ่อ ที่เราไม่คาดคิดแล้วกัน ขออนุญาตบอกอย่างงี้นะครับ เพราะว่าอย่าง อ่า วันเนี้ยเรามา อ่า พูดถึงในเรื่องของประกัน Fortuner ประกันรถยนต์ มีโอกาสที่เกิดอุบัติเหตุ วันที่คุณเกิดอุบัติเหตุแล้วต้องอยู่คนเดียวนะ อันเนี้ยเราแบบแก้ปัญหาไม่ถูก บางคนลนอีก มีปัญหาอีกนะครับ
อืม
วันที่อุบัติเหตุไม่เกิดไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าเกิดแล้วอะ
เหมือนกัน อืม
เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนอะ ตอนนี้แบบกระแสมาแรงมาก ใช่ไหม เพื่อนทิ้ง
อืม
อ๋อ
อืม อันนี้
<chuckles>
อันนี้จะเป็นแบบเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อน ไม่ปล่อยให้เพื่อนเดียวดายนะครับ
อืม
ก็มี
อา
มี PMVBroker นะครับ คอยที่จะ
ที่ ดราม่านะ
ดูแลให้ มีอะไรก็แบบ อา โทรเข้ามานะครับ เราก็มีคนคอยประสานงาน คอยช่วยเหลือ คอยให้คำแนะนำนะครับ ประสานกับ ป พวกบริษัทประกัน อะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วนะ ผมมองว่าสิ่งเนี้ยนะครับจะเป็นอีกหนึ่งส่วนนะที่ ที่ไม่ว่าคุณจะซื้อประกันจาก อ่า คุ้มภัยนะครับ โตเกียวมารีนนะครับ หรือว่าจาก อ่า Allianz ก็ตามนะ หรือว่าจากกรุงเทพประกันภัย ตัวไหนเหมือนกันหมดอะนะครับ อยู่ที่จริตของคุณนะว่าจะชอบซ่อมอู่ ซ่อมห้าง ชอบแบบประหยัดยังไง ป้ายนู้นจะเล่นตัวเลือกยังไง แต่ทุกตัวอย่างที่จารย์เอ็กซ์บอกเลยนะครับ
ครับ
จะได้รับการดูแลจาก พี เอ็ม วี แน่นอนนะครับ
ครับ
โอ
ใช่
อา
เค
ก็ ส่งท้าย ใครที่ตอนเนี้ยดูแล้วตัดสินใจได้ ทัก inbox มาได้เลย หรือโทรมาก็ได้นะ บอกว่าเนี่ยฟังผ่านไลฟ์ของพี่ครุฑ
ครับ
ฟังผ่านไลฟ์ของ พี เอ็ม วี สนใจประกันตัวนี้ หรือว่าสนใจสอบถามข้อมูล ท่านอาจจะยังไม่ต้องตัดสินใจซื้อวันนี้ก็ได้ โทรมาพูดคุย inbox มาสอบถามรายละเอียดกันก่อน สอบถามรายละเอียด
อืม
โปรยังเหลือไหม เหลืออีกกี่คัน ทักมาได้
อืม
อย่าคิดว่ามันหมดแล้ว ไม่ว่ามันจะผ่านไปกี่วันนะ
ครับ
ให้คุณทักเข้ามาแล้วลองสอบถามดูก่อน เพราะว่าต่อให้มันหมด เราก็จะพยายามจัดแพ็กเกจดีๆ ที่เหมาะกับคุณให้ในช่วงเวลาที่คุณติดต่อมาได้เสมอ
อืม
แล้วก็อย่างที่อาจารย์วินได้บอกไว้
ครับ
วันนี้ สิ่งสำคัญคือเราไม่ควรจะต้องเดินอยู่เดียวดายท่ามกลางถนนในเวลาที่รถชน ติดต่อบริษัทประกันไม่ได้
ครับ
อย่างน้อยมีโบรกเกอร์ มีตัวแทนให้พูดคุย ติดต่อโบรกเกอร์ไม่ได้ก็ติดต่อบริษัทประกัน
อืม
คุณยังมีทางเลือกให้โทร ดีกว่า
อืม
ครับ
คุณเนี่ยเหลือทางเลือกเดียวคือบริษัทประกัน อันนั้นน่ะมันจะรู้สึกว่าเพื่อนน้อยลงไปคนหนึ่งละ
อืม วงเวงอ่ะวงเวงใช่
อ่า ใช่ หวงเหวง ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการมีตัวแทนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนทางกฎหมาย ตัวแทนประกัน ตัวแทนในการดูแลสินทรัพย์ทุกอย่าง
อืม
ผมชอบการมีตัวแทนมากกว่าไปจัดการด้วยตัวคนเดียว บางคนชอบจัดการตัวคนเดียว บางคนแบบรู้สึกว่าฉันมีรายละเอียดมีอะไรมากพอ ดีครับ เป็นเรื่องที่ดี แต่การมีใครสักคนที่มีข้อมูลที่สามารถประสานงานแทนคุณได้อีกทางหนึ่ง
อืม
ส่วนตัวแล้วผมมองว่าดีกว่าเสมอ
อืม
อ่า ก็จะประมาณนี้ในส่วนของผม อยากแนะนำให้ติดต่อเข้ามาเลยครับ อ่าเดี๋ยวให้พี่พุทธทิ้ง
ครับ
ครับ
ท้าย
ก็ก็ถือว่าเรียกว่าในส่วนของหลายๆที่นะที่ที่เหมือนเขาทำประกันตรงบางคนก็จะจะอาจจะไม่เข้าใจจะไปมองว่าเอ๊ะทำที่ไหนก็ได้เราเคยพูดกันตลอดว่าประกันเนี่ยถ้าทำแล้วไม่เกิดเหตุทำที่ไหนก็เหมือนกันถูกต้องเพราะว่า
อืม
อืม
ไม่ต้องไปคุยกับใครไม่ต้องไปตั้งเบิกเคลมไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าอันนี้เบิกได้อันนี้เบิกไม่ได้นะครับแต่ว่า
ครับ
ทำประกันเนี่ยเราเรียกว่าจุดประสงค์ที่ทำประกันเนี่ยเพราะว่าในวันที่มันเกิดเหตุนั่นแหละเขาจะคุ้มครองคราวนี้ถามว่าเวลาบริษัทคุ้มครองเนี่ยมันก็จะมีเอ่อคือถ้าถ้าเป็นเงื่อนไขง่ายๆเนี่ยก็ก็ตามปกติแต่ว่าถ้ามันมีเหตุที่มันจะต้องพิจารณาจะต้องประสานงานจะต้องจัดการดำเนินการเอาแค่ว่าเราซ่อมไปเอ่อสามอาทิตย์สี่อาทิตย์ก็ไม่ไหวแล้วคราวนี้หน้าที่ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของตัวแทนที่จะเข้ามาช่วยดูแลคราวนี้ถ้าไม่มีคนมาช่วยดูแลคุณเลยเนี่ยคุณก็จะต้องไปนั่งตามเรียกว่าทุกขั้นตอนทุกสเต็ปแต่ว่าทำไมไม่ให้มืออาชีพเข้ามาดูแลนะครับเพราะว่าเราเป็นงานประจำของเราอยู่แล้วเรารู้สเต็ปทุกขั้นตอนว่าระหว่างตั้งแต่เกิดการชนขึ้นมาเนี่ยอารมณ์เป็นยังไงจะต้องจัดการยังไงปฏิบัติ
อืมใช่
อืม
ขั้นตอนยังไงนะครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราแล้วก็คุณก็เรียกว่า
อุ่นใจๆ
สบายใจอุ่นใจสบายใจ
อา
แล้วก็รอในเรื่องของขั้นตอนดำเนินการไปให้เสร็จนะครับก็เลยอยากจะฝากตรงนี้ว่าในเรื่องของการมีตัวแทนว่ามันมันสำคัญในเรื่องของการประกันภัยครับ
ครับ อืม
อืม
โอเค
โอเค
เค
ส่วนโปรโมชั่นนี้ก็จัดมาให้นะครับเต็มๆอยู่แล้วที่ไม่ได้บอกตัวเบี้ยละเอียดเพราะว่าจริงๆพวกรถยนต์เนี่ยรุ่นรถมันมีหลายรุ่นอยู่ในรุ่น
อืมๆ
อืม
ย่อยของของ Fortuner คราวนี้กลัวว่าเวลาพูดละเอียดไปเนี่ยมันมันไม่เป๊ะเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
รถแต่ละคันเนี่ยมีอุปกรณ์เสริมบ้างมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นมันจะต้องเอ่อเรียกว่าคิดเบี้ยเป็นคันๆก็อยากให้สอบถามเข้ามาแล้วก็นะครับเราจะได้ส่วนโปรโมชั่นเนี่ยเราก็จัดเต็มให้อยู่แล้วนะครับส่วนใครที่ประกันเรียกว่ายังไม่หมดเดือนนี้เดือนหน้านะครับกลัวว่า
อืม อืม ครับ อาๆ
ไม่ถึงเวลาทีมันจะต่อไม่ได้ก็โทรเข้ามาหรือว่า
ครับ
inbox เข้ามาสอบถามกันก่อนยังไงเรา
ครับ
รักษาสิทธิ์ไว้ให้อยู่แล้วก็มีที่จองเข้ามาแล้วนะครับก็รักษาสิทธิ์กันไว้ให้
อืม อืมใช่
แล้วก็ พูดถึงเดือนหน้านิดนึงนะครับ
ครับ
อ่า
ฝากไว้หน่อยว่า ช่วงนี้ก็อย่างที่อาจารย์วินบอกว่าโควิดระบาดหนักมากๆนะครับ เราก็เล็งเห็นว่าในเรื่องของสุขภาพประกันสุขภาพต่างๆเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญและรัฐบาลเพิ่งประกาศในเรื่องของยกเลิกโควิด
ครับ
ออกจากโรคฉุกเฉินนะครับ
อืม
อืม
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมเพราะฉะนั้น เข้าโรงพยาบาลเอกชนไม่ฟรีแล้วนะ
อืม
อ่าเป็นโควิดเข้าโรงพยาบาลเอกชนแต่ก่อนฟรี เดี๋ยวนี้ไม่ฟรีแล้วเพราะฉะนั้น
ครับ
เอ่อมันจะต้องเริ่มเรียกว่าใครอยากเข้าเอกชนเข้าไปรักษาโควิดหรือแม้ป่วยไข้ปกตินะครับก็เรียกว่าเอ่อทราบทราบกันดีในเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นเดือนหน้ามีนาทั้งเดือนก็จะเอาประกันสุขภาพ
อืม
ที่เรียกว่าโดนใจ สำหรับทุกคนนะครับมานำเสนอให้
ครับ
โอเค
อืม
โอเค ได้
ครบถ้วนนะครับ ก็โอเคนะครับ ทักกันเข้ามา อย่าไป เอ่อ รีบคิดไปก่อนว่าเราอาจจะไม่ได้โอกาสพิเศษ
คุยกันได้เพราะเราเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของ
อืม
ประกันภัยแล้วแม้แต่เรื่องสินไหมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ
ใช่ ได้ จัดไปนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ มีอะไรดี ๆ รอเราอยู่นะครับ แล้วก็โพรโมชันพิเศษนะครับ ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ เจอกัน สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ